เฮ้ยเพื่อนจะเที่ยงแล้วเรายังไม่ได้กินอะไรเลยว่ะกินอะไรดีวะวันเนี้ย
เออว่ะเที่ยงแล้วมันยังไม่ได้กินอะไรเลยแต่เช้า
นั่นดิ นี่ก็ทำงานมานานแล้วเริ่มหิวแล้วเนี่ย จะกินอะไรอ่ะ นี่กินอะไรก็ได้นะ
กินซุกี้ไหมหรือผัดกะเพราดี
กะเพราดีกว่าง่าย
เอา
กะเพรานะ
เอองั้นก็กะเพรา
ๆไวด้วยโคตรหิวเลยเนี่ย
งั้นก็สั่งฟู้ดแพนด้าแล้วกัน
จะ
หรือว่าแก๊ป
หรือหรือจะไปกินที่ร้านดีอะสั่งฟู้ดหรือ
อืมไผ่เอาไง
เออช่วงนี้โควิดว่ะไม่อยากจะออกไปไหนว่ะ
อืม
แต่ก็เบื่อบ้านนะเว้ย
เอออยากยืดเส้นยืดสายอ่ะ
เฮ้ยแต่มันก็ต้องหยุดเชื้อเพื่อชาตินะเว้ยเพื่อน
นั่นดิ กันไว้ดีกว่าแก้ว่ะ
จริง
อยู่อยู่ที่บ้านเนี่ยโทรสั่งเลยดีกว่าเพื่อน
งั้นก็ เออ ตามนั้น
สั่งเลยนะ
กูเอากะเพราหมูสับใส่ไข่
ละ กูเอาเหมือนมึงอะง่าย
งั้นกูเอา
เอาอะไร
ๆบางเอาอะไร
กะเพราไก่ไม่ใส่ไก่ไม่ใส่ใบกะเพราแต่เอาไข่เยอะ
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวร้านไหนนะ
ๆกะเพราไง
กะเพราถาดปะ
ร้านอ๋อร้านกะเพราถาดตรงประตูประตู
เออกะเพราถาดกะเพราถาด
อ๋อร้านที่อร่อยอร่อยแล้วมันถูกอะนะ
สี่เลยประตูสี่ ใช่ได้เยอะด้วย
เออใช่ถูกมากเลยได้เยอะด้วย
เออวันหลังต้องชวนเพื่อนไปกินว่ะช่วงโควิดอย่างนี้ต้องกิน
เนี่ย เออ จะได้ช่วยเขาโปรโมทด้วยใช่ปะ
ถูกถูกด
ใช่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 
ี
เออเฮ้ยงั้นเราทำ
เออถ้าเราสั่งมาที่บ้านเราก็แบบ
เราก็ทำคลิปไหม
เออ
โพสต์ลง YouTube ของเราที่เราช่องที่เราทำงานกันอยู่
น่าสนนะ
ๆเออว่ะ
เออจะได้เป็นการช่วยเขาไปด้วย
ได้ได้เดี๋ยวผม
มันก็เป็นเออ
เดี๋ยวลองดูลองดู
ผมโทรสั่งเขาก่อน
ดีอย่างเป็นความดีอย่างหนึ่งนะ
อืมอืมอืมโทรสั่งก่อนเลย
ฮัลโหลสวัสดีครับครับสั่งข้าวครับผม ใช่ร้านกะเพราถาดตรงประตูสี่ไหมครับ ครับเอารับเป็นกะเพราหมูสับไข่ดาวสองกล่องแล้วก็กะเพราไก่ หนึ่งกล่องไข่ดาวเหมือนกันครับ
นานไหมครับ
ส่งหมู่บ้านพรที่สามสามครับผม ซอยสี่สิบห้าครับ ครับบ้านที่สี่สิบสี่ครับผม ครับ ครับประมาณกี่นาทีครับ ยี่สิบนาทีครับผมครับครับขอบคุณครับ
ระหว่างรอทำอะไรดี
เรามาคิดดีกว่าว่าเราจะ ทำคลิปแบบไหนดีกว่าโปรโมท
นั่นน่ะสิ
นะ
เอาเป็น เรานั่งคุยกันไหมนั่งกินกันแล้วก็
อืม
ตั้งกล้องไว้
เหมือนรีวิวอาหาร
ใช่
เออแล้วก็บอกรสชาติแต่แต่
อะไรเงี้ยนะ
ใช่
แต่รสชาติมันก็อร่อยอยู่แล้วนะถูกด้วย
แต่ร้านเนี้ยร้านเนี้ยทีเด็ดเลยบอกให้
ก็ดี
อืม
ทีเด็ดย่านคลองหกถูกได้เยอะ
สะอาดด้วย จริง
อร่อยอีก
ถูกต้อง
ก็เหมาะสมสำหรับช่วงโควิด เนาะ
ตามนั้น
โอเค เดี๋ยวรอ
ครับจัดไป
สี่ พิเศษนะกล่องละสี่สิบเอาอะไรลูกสั่งได้เลย มาด้วยกันป่ะไม่ได้มาด้วยกัน ได้กระป๋อง
ฮัลโหลค่ะคุณลูกค้าคะถึงแล้วค่ะ เอามารับอาหารได้เลยค่ะ
มาแล้วครับ สวัสดีครับพี่โอ้ย
สวัสดีค่ะ
เหนื่อยแย่เลยนะครับ
โอ้โคตรเหนื่อยเลยน้อง
<laughs> ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ
แทบจะไม่มีลูก แทบจะไม่มีลูกค้าเลยอะ
โอ้ยลำบากแย่เลย
รายได้หดมากเลย
แล้ว พี่นี่เสียสละมากเลยนะครับ ช่วงโควิดอย่างนี้ขอบคุณมากเลยครับทั้งหมดกี่บาทครับ
โอ้พี่ หกสิบบาทเองน้อง
เออเดี๋ยวผมเออโอนนะครับ
โอนได้โอนได้
ขอ คิว อาร์ code สแกนนะครับ ครับนี่ หืมหอมจังเลยนะครับพี่เคยไปกินร้านนี้ไหมเนี่ย
โหไปกินประจำเลยน้อง
ยอดเลยเนาะ
เอ้ยสุด
ถูกอร่อยนะแม่ค้าสวยใช่ปะ
แม่ค้าน่ารักมากโอ้โหพูดเพราะด้วย
ชอบ แต่เสียดายช่วงนี้ไปกินไม่ได้พี่ช่วงโควิดผมไม่อยากออกไปไหนไง
จริงขนาดแม่ค้ายังบ่นเลยว่าเงียบ
อืมก็เนี่ยเดี๋ยวผมว่าผมจะช่วยโปรโมทให้แม่ค้าอยู่
หวีดีเลยคนจะได้ไปอุดหนุนเยอะๆพี่ก็จะได้มีรายได้ด้วย
เออ ใช่ ใช่พี่จะได้มีรายได้ด้วยไงแม่ค้าก็ได้รายได้เอ๊ะเป็นการทำจิตอาสาอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ
อืม ใช่ น้องนี่เยี่ยมจริงๆเลยนะ ดีมากๆเลย
<laughs> ก็สู้ๆนะพี่ช่วงนี้ลูกค้าน้อยหน่อยแต่ก็พี่สุดยอดแล้วทำงานเพื่อทุกคน
เออ พี่ก็ต้องทำแหละอืมรายได้เนาะ
สู้กับโควิดนี่เหมือนออกรบเลยนะพี่
ก็จริงแหละทั้งโลกทั้งแบบอืมเราก็ต้องเจอผู้คนด้วยไง
มีความเสี่ยงนะ ใช่ความเสี่ยงอย่างนี้ยังไงก็
แล้วเราก็ต้องพกแอลกอฮอล์รักษาความสะอาดด้วย
สู้ๆครับพี่ ครับผมใส่แมสด้วยนะพี่อย่าลืม
โอเค ไปแล้วนะ โอ้ใส่ประจำไม่เคยถอดอะ
ครับ
โอเคไปแล้วเนาะ
ครับสวัสดีครับพี่ไว้เจอกัน
จ้าบ๊าย
เอาไว้ดีครับพี่ ไอซีข้าวเมื่อไหร่จะได้วะ
ได้แล้วเพื่อนมาแล้ว
หิวแล้วว่ะ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยโห
เฮ้ยเป็นไง
เอาแล้วเว้ยเข้ามาแล้ว
โอ้โหครบ
เอามา
คอมไปคอม
ครบครบคนเลยครบ
เลยแย่งกัน
ไปนี้เลย
คนเลย
อันนี้เดี๋ยวเอาไว้รีวิวแล้วกัน
เอออันนี้ไว้รีวิว
อ๋อ เฮ้ย
เออ
มึงซื้อมากล่องเท่าไหร่นะ
กล่องสามสิบเอง
สามสิบเองเหรอ
ใช่ว้ายใช่
นี่สามสิบบาท
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
ใช่โอ้ยได้เยอะคุ้มอร่อยด้วย
ได้โคตรเยอะเลยว่ะ ได้ไข่ดาวด้วย
อันนี้อันนี้อันนี้ของผม
โอเคโอเค
อุ้ยอุ้ยโอ้โหเกือบหกแล้วเกือบไม่ได้กินแล้ว
นี่เป็นไงครับท่านผู้ชม
โอ้โหไข่ดาวด้วย
ลองชิมหน่อยรสชาติเป็นไงนี่ไผ่ลองชิมดิลองชิมของเรา
เหมือนกันแหละ
อืมลองชิมดู
เออเอาเหมือนกัน
เฮ้ยมีน้ำปลาด้วย
อันนี้เป่าวิเศษไปแล้ว
มีน้ำปลาด้วย
หืม
เป็นไงบ้างวะเพื่อน
หมูก็หวาน
บอกแล้วร้านนี้ทีเด็ด
กินกินกิน
เฮ้ย งั้นเดี๋ยวเฮ้ยอันนี้เก็บไว้รีวิวดีกว่า
ต้องถ่ายรีวิวก่อน
เออแล้วงั้นเดี๋ยวถ่ายรีวิวก่อนดีกว่า
ถ่ายรีวิวก่อนดีกว่า
เอออัพลง YouTube ดีกว่าจะได้ช่วยร้านเขาด้วย สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการเฟชชี่รีวิว
โอ้โห
ก็วันนี้นะครับ พวกเราจะมานำเสนอเมนูกระเพราถาดก่อนเลยนะครับ ก็สวัสดีครับ ผมซีวิสวีวีกี้กิ้วครับ
สวัสดีครับ ผมมิกบูบี้บี้บูบูครับ
สวัสดีครับ ผมใบไผ่ฝรั่งเดินใบครับ
<laughs> ก็วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำเมนูนะครับกะเพราหมูสับนะครับ แถมไข่ดาวเออร้านนี้นะครับตั้งอยู่บริเวณสะพานประเอ้ยสะพานประตูสี่นะครับ
สะพานไปซอยมารีครับ
เรียกง่ายๆกะเพราถาดคลองหก
โอเคกะเพราถาดคลองหก
ทีเด็ดเลย
ก็ร้านนี้ทีเด็ดเลยนะครับ ก็คือจุดเด่นของเขาเนี่ยคือครับปริมาณครับ
ในราคาที่ถูกด้วยครับผม
ใช่
นี่ในราคาสามสิบบาทนะครับ
สามสิบบาทนะครับ
ฟรีไข่ดาวหนึ่งฟอง ปริมาณที่แบบว่ากะว่าอิ่มได้เลยครับเพื่อน
แต่พิเศษก็ราคา สี่สิบ บาท ได้เยอะกว่านี้เยอะครับแต่นี่เรากินกันน้อยครับ
ใช่
ก็เลยสั่งเท่าที่เพียงพอแล้วกันจะได้ไม่เกิด food waste ด้วยนะครับ
ๆครับผม
ก็อันนี้เออเออลองชิมรสชาติเลยไหม
น่าจะต้องลองแล้วล่ะครับ จังหวะนี้
พร้อมอาวุธพร้อม ขอก่อนแล้วกัน
จัดไป
อ่ะอ่ะอ่ะอืมยั่วๆไปเลยครับ
เยอะๆจ้า
เป็นไงบ้างครับ
รสชาติเป็นไงครับ
Baipai
สุดยอด
อร่อย
สุดยอดแล้ว
ไม่ผิดหวังจริงๆร้านนี้
ไม่ผิดหวัง
มิกมิกลองชิมเลยครับ
อย่างนี้ต้องกลับไปอุดหนุนอีกรอบแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ ขอลอง
เออไม่ต้องถามนะครับเดี๋ยวผมชิมต่อ
เฮ้ยคุณมาตอกไข่แดงผมได้ไงเนี่ย
ผมอยากกินน่ะอือหือไข่ไม่สุก
เรียกว่าสุดยอดเลยนะครับ
แต่ผมชอบครับแบบนี้ ผมสั่งเขาไว้แล้วอร่อยมาก
เราขออนุญาตไปกินต่อแล้วกันนะครับ
ครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณร้านกะเพราถาดมากๆนะครับ
ครับวันนี้ก็รายการเฟชชี่รีวิวขอลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฟชชี่รีวิวนี่นะครับ พวกเราจะมานำเสนอเมนูกระเพราถาด
ร้านกะเพราถาดร้านนี้ตั้งอยู่บนถนนเลียบคลองหก ซึ่งเลยมาจากมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น นอกจากเมนูกระเพราก็ยังมีเมนูต่างๆอีกเยอะ และที่สำคัญราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท ฟรีไข่ดาวอีกด้วย โอ้โห และปริมาณจุใจที่สุด แม่ครัวก็พิถีพิถันในทุกเมนูทำให้ทุกจานออกมามีรสชาติที่ดีเยี่ยม อีกทั้งยังให้ปริมาณที่มากมายมหาศาลอิ่มจุใจ ถ้ายังไม่เชื่ออีกลองไปฟังเสียงของผู้บริโภคตัวจริงกัน
ค่ะ
ทานร้านนี้บ่อยไหมครับ
บ่อยมากค่ะ
เพราะอะไรอะครับถึงมาทาน
เอ่อที่นี่อาหารถูกค่ะแล้วก็อร่อยด้วย
อืมเหรอครับได้เยอะไหม
ได้เยอะมาก
อ๋อเลยมาทาน
และนี่ก็คือหน้าตาของกระเพราถาดของร้านนี้
เฮ้ยร้านนี้อร่อยเลยนะเว้ย
อืม กลิ่นใช้ได้เลยเนี่ยหอมมาก
อิ่มอ่ะ
เป็นไงบ้างอิ่มไหม
โคตรอิ่มอ่ะอิ่ม
นี่กินไปแค่ครึ่งกล่องอะอิ่มแล้วเนี่ย
อืม โหแต่เมื่อกี้นะตอนถ่ายรายการนะโอ้โหหิวมากเลยแต่กินไม่ได้
กินไม่หมดนี่ <laughs> กินไม่หมดต้องเก็บไว้กิน
เออ
เอ้ยแต่ว่าเหมาะเหมาะสำหรับช่วงโควิดมากเลยนะเพราะว่า
ตอนเย็น
ใช่
เศรษฐกิจไม่ค่อยดีด้วย
อืม
อืม
มีเราถ้าสมมุติเรามีร้านอะไรถูกๆเนี่ยเราไปช่วยรีวิวกันแล้วคนที่ไม่ค่อยมีมีกำลังมากพอก็อาจจะไปซื้อกินแล้วก็อิ่มท้องกลับบ้าน
ใช่เขาอาจจะ อืม ไม่ผมว่าแม่ค้าเขาลำบากกันแหละช่วงเนี้ยใช่ไหมพวกเราก็ออกไปไหนอยู่ไม่ได้อยู่แล้วบ้านอื่นๆก็คงเช่นกันใช่ไหมเขาก็จะ
ใช่ ใช่ครับ
จริง
สั่งพวกเอ่อ foodpanda GrabFood อะไรอย่างนี้
จะไป
ๆอืม
นะเฮ้ยแต่เขาก็เก่งนะส่งอาหารให้พวกเราแบบว่า
อืมเราจะได้ช่วยกันแบบว่าในทุกๆด้านทุกสายงานสายอาชีพใช่
เออเราก็เออเราก็กระจายไปเลยแบบว่าได้ช่วย
อืม
GrabFood foodpanda ด้วยแล้วก็ได้ช่วยร้านค้าด้วยเพราะว่าเราจะ เรามีช่อง YouTube เป็นของตัวเองไงเราก็ถ่ายทำแล้วก็อัพลงอัพลง YouTube ผู้อื่นก็เห็นผู้อื่นก็มากินมาสั่งกันอืมมันเป็นการช่วยอย่างหนึ่งเลย
อืม เนาะ เป็นเรื่องที่ดี สังคมเราจะน่าอยู่ขึ้นเยอะ
ใช่ ผมว่างั้นแล้วก็อืม
เนาะ
เป็นการแบบบอกต่ออร่อยแล้วบอกต่ออย่างเงี้ย
ใช่
คนอื่นที่เขาไม่รู้ไม่รู้ว่าร้านไหนน่ากินจะกินอะไรดีสำหรับวันนี้ก็ เปิดมาเจอ YouTube ช่องเราอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบเออร้านนี้น่าลองน่าลองเขาบอกต่อไป
อืม
อืม
เรื่อยอย่างเงี้ย
ใช่ไม่
และแม่ค้า
มันก็
ปกติเรา
ก็จะ
กระจาย
ก็รีวิวอยู่
ได้กำไร
ความ
แล้วไง
เยอะด้วย
ใช่ใช่
ผู้ติดตามเราเยอะเออ
ใช่ แม่ค้าก็จะมีความสุขเพราะว่าลูกค้าเยอะเนาะ
ใช่ใช่แล้วพอเรา
แล้วก็ได้กำไรเยอะแยะ
ช่วยช่วยช่วยกันช่วงนี้
ก็เศรษฐกิจไม่ดีก็ช่วยๆกันไป
เศรษฐกิจเราก็จะดีขึ้น
ครับผม
อืม
เนาะเราก็เป็นส่วนเล็กๆแล้วกันเนาะ
ถือว่าเป็นกำลัง
อืม
ในการช่วย
เล็กๆแล้วกันนะให้ขับเคลื่อนประเทศไป
ใช่ครับ
อืม
อร่อยใช้ได้
โอเค อืมอร่อยอร่อย
อืม